คุณแม่น้องไนซ์แทบช็อก ที่แท้คนก็รู้ความจริงเมื่อก่อนคุณแม่ก็เคยเป็นร่างทรงแต่งตั้งตัวว่าเป็นเพศต่างๆ ทุกคนรู้ความจริงถึงกับไม่ยอมออกจากบ้านมาสู้หน้าสื่อประสาวกเชื่อมจิตเลย แถมนายในเชื่อมจิตยังตอบคำถามสื่อผิดแบบนี้ยังจะมาเรียกว่าตนคืออาจารย์อีก การที่เอานิ้วแตะหน้าผากเหมือนเชื่อมจิตแล้วบรรลุธรรมได้พระพุทธเจ้าท่านคงสบาย ไม่ต้องมานั่งเทศสอนทำอะไรให้เหนื่อย พระไตรปิฎกทุกวันนี้คงไม่มีให้มาศึกษาหาอ่านกัน พระพุทธเจ้าท่านเอานิ้วแตะหน้าผากให้ แล้วทุกคนก็สามารถบรรลุธรรมได้เข้านิพพานกันไปเลยให้หมดทุกคน สังคมคงป่วยแล้วทุกวันนี้หาทางรอดกันไปทางเดินทางรอดมีให้เดินไม่เดิน ก็เชิญท่านไปเดินทางที่ท่านคิดว่าดีเถิด ขนาดคนศึกษาพระพุทธศาสนายังเชื่อแล้วคนที่ไม่ศึกษาเลยจะไปเหลืออะไร แล้วแต่สติของแต่ละคนรอฟังความวุ่นวายต่อไป สติปัญญาของแต่ละบุคคลแตกต่างกันแม้แต่ที่เรียกว่าอาจารย์ยังหลงทาง และไม่รู้จริงคืออายุพระพุทธศาสนามี 5,000 ปีไม่ใช่ พระองค์ท่านตรัสว่าพระศาสนาของพระองค์จะอยู่ต่อไปได้เมื่อพุทธประพฤติธรรมตามสมควรแก่ธรรม ประพฤติตามธรรมอยู่โลกนี้จะไม่ว่างเว้นจากพระอรหันต์ที่เรียกว่าอาจารย์ไปดูพระไตรปิฎกให้ถี่ถ้วนอย่าเลอะเทอะไหนไหนอยากรวยต้องขยันอยากได้บุญก็ทำบุญกับคนที่ลำบากกว่าเราช่วยเหลือเพื่อแผ่เพื่อนมนุษย์ บางทีเรานั่งสมาธิจิตของเราก็ปรุงแต่งกันเอาเอง ว่าเราได้เห็นนู่นเห็นนี่แต่จริงๆแล้วมันต้องฝึกนาน มันต้องมีครูบาอาจารย์ที่เก่งจริงๆมาฝึกสอนไม่ใช่คนอุปโลกขึ้นมาหลอกลวงประชาชนไปวันๆผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองไทยไม่มีใครดูแลบ้านเมืองปล่อยให้มีคนมาทำอะไรก็ได้ที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองต่อไปมันก็แหลกเป็นชิ้นๆแล้วจะปกครองกันได้หรือ ตื่นกันได้แล้วทำงานเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง กา และที่ฝึกบำเพ็ญสมาธินั้นการที่มีแสงสว่างนั้นหรือมีอาการตัวเบาตัวลอย หรือกายหายเหลือแต่ลมในความรู้นั้นหรือแม้กระทั่งลมหายใจหายไปในความรู้สึกนั้น เป็นเรื่องปกติสำหรับคนภาวนาที่จิตรวมเป็นสมาธิ และการที่มีใครมาสะกิดหรือโดนตัวมันก็จะทำให้จิตเราถอนออกมารับรู้ได้ ขอให้มุกคนที่ออกมาเปิดโปงเรื่องนี้จงหาเวลาออกการบำเพ็ญภาวนา สมาธิและจิตจะได้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในรสชาติแห่งสมาธิธรรมปัญญาธรรม ทุกๆท่านมาให้กำลังใจคนที่คิดถูกทำในสิ่งที่ชาวบ้านเขาทำกันทุกๆสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจเรา นั่งอยู่บ้านทำความดีได้ทำใจให้สงบแยกแยะเหตุการณ์มีเหตุผลสังคมเดี๋ยวนี้มีอะไรแปลก ท่านทนายพูดดีมากๆมีสิทธิ์เชื่อได้แต่การเชื่อกับการเชื่อมจิตแบบนี้มันตลก ถ้าเชื่อก็เหมือนยุยงส่งเสริมหัวเราะชอบใจคุณนายไหนใช้คำพูดไม่ดี ปลื้มใจและท้าทายคุณพี่หนุ่มกรรชัยคนทั้งประเทศจึงติดตามดู ธรรมะธรรมชาติที่อยู่ในร่างกายของเราเอาความคิดออกจากกายเราให้หมดแล้ว เราจะเดินถูกทาง ที่จริงทุกคนนั่งสมาธิที่มันเหลือหรือรู้สึกว่าเหลือแต่ลมหายใจมันคือการเข้าสมาธิขั้นสูงแล้ว ฝึกบ่อยๆแล้วจะรู้เห็นเองทำไมต้องไปเชื่อนายในหรอกไปอ่านหนังสือธรรมดา ทุกคนฝึกถูกทางแล้ว แนะนำตรวจสอบทูบุญนายนี้ด้วยสารตั้งต้นของความไม่รู้แต่ชื่นชอบอิทธิปาฏิหาริย์ไม่ใช่ทางหลุดพ้น สุดท้ายคนบางคนก็ยังเชื่อเรื่องอัศจรรย์เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติเชื่อนายนอยู่ การนั่งสมาธิไปนานๆจิตจะปรุงแต่งคิดว่าต้องเห็น คำสอนอะไรให้มันง่ายๆใช้ได้ทุกวินาทีในชีวิตประจำวัน ไม่น่าจะใช่ให้เอามาเคารพบูชาสูงส่งเกินตัวที่คนปกติจะทำได้สิแถมยังมีคำเรียกเงินอะไรมากมายอีก เมื่อคุณนั่งจนรู้ว่าร่างกายไม่มีขั้นต่อไปคือลมหายใจดับไปขั้นตอนต่อไปคือ คุณจะมองเห็นดวงจิตและในเวลาเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างจะหายไปหมดเหลือแต่ความมืดและดวงจิตของคุณ สงสัยมากคนเราเกิดมาจะเชื่อมจิตไปเพื่ออะไรพระพุทธศาสนาตั้งแต่เรียนมา ก็ยังไม่เคยได้ยินรู้แค่เท่าที่สอนบาปบุญทำดีได้อะไร เอาจริงๆแค่ศีลห้ารักษากันให้ได้ก่อน โลกเจริญไปถึงไหนๆแล้วแต่จิตใจคนยังงมงายล้าหลังทุกวันนี้คิดดีทำดีนะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนการนั่งสมาธิฝึกจิตฝึกด้วยตัวเองที่บ้านก็ได้ไม่ต้องพึ่งคนอื่น ไม่ต้องไปเสียเงินเรื่องแสงแดงๆมันเหมือนเป็นธรรมชาติของมนุษย์ทางร่างกายเรา ความเพียรขจัดกิเลสในกรอบของศีลสมาธิปัญญาต้องประพฤติปฏิบัติเอง ถ้า หาคอดก็ได้แค่บอกทางเท่านั้นจึงไม่มีการเชื่อมจิตให้ผู้อื่นผู้ใดบรรลุธรรม หรือตรัสรู้ธรรมได้ทำความเพียรทำดีและทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยตนเองเราก็ทำได้ เชื่อไหมว่าคนที่มีสมาธิมีจิตปฏิบัติเขาจะไม่มาสนใจเรื่องทางโลกแม้แต่น้อย มองทุกอย่างเป็นทานมองทุกอย่างแบบให้อภัยคนที่ทำสมาธิถึงจะบอกว่านั่งวันละ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง แต่ถ้าจิตไม่นิ่งจมูกยังได้กลิ่นหูยังได้ยินผิวหนังยังรู้สึก ภาพในหัวยังบังเกิดมาเป็นฉากๆท่านก็ไม่ถึงสมาธิ สติไม่มาปัญญาไม่เกิดสิ่งที่ทำให้เราไร้สติคือความเชื่อเพราะความเชื่อทำให้เราตาบอด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องพิจารณาก่อนเพราะการพิจารณาทำให้เรามีสติ อย่าเชื่อเพียงเพราะเขาอ้างว่าตัวเองเป็นเราทั้งประเทศยังรู้ แต่กลับเชื่อว่าสิ่งที่เขาพิสูจน์ไม่ได้มันคือความจริงได้หัวจะปวด หน้าที่พิสูจน์อยู่ที่เขาผู้แอบอ้างว่าเป็นเทพไม่ได้อยู่ที่เราต้องไปจ่ายเงินเพื่อตามไปพิสูจน์เอง เราประชาชนอย่าให้โอกาสกับคนที่จะมาหลอกลวงเราด้วยคำพูดว่าอยากรู้ต้องเข้าไปพิสูจน์เอง แต่ต้องรู้ว่าเขาได้เงินไปตั้งแต่ท้าให้จ่ายเงินเข้าไปพิสูจน์แล้ว ต้องสอนให้เขารู้ก่อนว่าถ้าอยากได้เงินเราคุณต้องพิสูจน์ เวลาจะซื้อของคุณยังมีสติพิจารณาว่านั่นของแท้ไม่ได้เพราะกลัวเจอของปลอม ตั้งสัก ติก่อนจ่ายเงินไม่ต้องวิ่งหาการจ่ายเงินเข้าไปทำสมาธิเพื่อให้มีสติ และแสงที่เห็นเมื่อหลับตานั่งสมาธิหรือแค่หลับปกติ มันเกิดขึ้นกับทุกๆคนยิ่งคนนึกอยากเห็นนั่นนี่ยิ่งขึ้นมาเต็มหน้า บางทีไม่รู้หน้าใครมั่งเปลี่ยนวงเวียนมาเต็มหน้าไปหมด ถ้าวันไหนเราทำในสิ่งที่ดีๆแล้ว เรารู้สึกสบายอกสบายใจไปทั้งวัน วันนั้นเรารู้แล้วว่าวันนั้นเราได้ไปถึงแล้วซึ่งสวรรค์ แต่ถ้าวันไหนเราได้กระทำความผิดความไม่ดีแล้ว เรารู้สึกเป็นทุกข์และถึงกับทุกข์มาก วันนั้นเรารู้แล้วว่าเราได้ไปแล้ว ซึ่งนรกมีแค่นี้แหละ เราทุกคนไม่ควรงอนแง่นคลอนแคลน ในพระธรรมคำสอนที่ทรงตรัสไว้ดีแล้ว ยิ่งผู้ที่ชื่อว่าปฏิบัติมาแล้ว ควรมีปัญญาไม่จำเป็นจะต้องพิสูจน์สิ่งต่างๆ ที่พระพุทธองค์ไม่ได้กล่าวถึงเพราะมันไม่มีประโยชน์ท่านที่เรียกตนว่าอาจารย์เรื่องแค่นี้ไม่รู้หรือ คนปฏิบัติจริงจะมีสติด้วยปัญญาของตนเอง ต้องไตร่ตรองเอง ด้วยการลงมือปฏิบัติเอง เพราะไม่มีใครทำอะไรให้กันได้ เราประชาชนดีใจนะที่ทุกคนออกมาเปิดเผยความจริง ศาสนาทำให้เราตั้งอยู่ในความเป็นจริงที่สุดแล้วแต่ทุกวันนี้คนสนใจแต่เปลือกสร้างโน้นสร้างนี้สร้างเปลือกแล้ว ให้คนมากราบไหว้ ลืมแก่นแท้ไปจนหัก มดเห็นอะไรดูศักดิ์สิทธิ์หน่อยก็ไปไหว้ มนุษย์เราอุตส่าห์ได้สติปัญญามาก็ควรใช้ให้คุ้มค่า คนเราใช้สมองซีกซ้ายในการคิดวิเคราะห์เหตุผลรับข้อมูลอย่างที่ละช้าๆและจดจำ ส่วนสมองซีกขวาจะทำหน้าที่ควบคุมอารมณ์จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ วางแผนการคิดไม่เป็นรับข้อมูลอย่างรวดเร็วและทีละมากๆ จิตเทพกับจิตมนุษย์เชื่อมกันเทพมีแต่ในศาสนาฮินดูพุทธไม่มีเทพเจ้า เป็นวิทยาศาสตร์ธรรมชาติล้วนก็ลองฝึกให้จบจะได้รู้ความจริงว่าอันไหนจริงและปลอม จิตปรุงแต่งล้วนในหนึ่งวินาทีในหัวเราคิดไปต่างๆนานาเป็นสิบสิบร้อยร้อยเรื่อง แค่หลับตาแต่ละคนเห็นสีแตกต่างกันไปบ้างก็สีดำบ้างก็สีแดงบ้างก็สีอื่น บวกกับเสียงต่างๆที่ได้รับเข้ามาจินตนาการว่า เราทำได้เราได้เห็น ปรุงแต่งต่างๆนานาภาวนาหายใจเข้าหนอออกหนอรู้หนอเมื่อยหนอเจ็บหนอ มีสติรู้ว่าตนกำลังทำอะไรอยู่ไม่จำเป็นต้องภาวนาเฉพาะตอนนั่งสมาธิก็ได้ ในการใช้ชีวิตประจำวันก็สามารถภาวนาได้ตลอดเวลาเพื่อให้เรามีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนเวลาเรานั่งมองอะไรหรือคิดอะไรเพลินๆเหม่อๆอยู่มีคนมาเรียกเราก็รู้สึกตัวปกติ เรียกว่าการสะดุ้งการตกใจพระพุทธเจ้ายังมีอยู่จริงนั่นคือคำสอนที่ให้ไว้เพื่อเห็นตัวแทนเท่านั้น ถือศีล5ข้ออย่างยากแล้วต้องฝึกสมาธิเพื่อละกิเลสตัณหาราคะอีกกว่าจะเข้าถึงญาณจึงจะเกิดปัญญายากยิ่งกว่า เรื่องแบบนี้โดนปลูกฝังสีขาวคือดีสีทองคือศักดิ์สิทธิ์พอมีใครพูดจูงใจก็เข้าทางเลย หลงทางแล้วจิตรับรู้ถึงลมหายใจต้องนิ่งต่อไปจนไม่รับรู้อะไร แต่ถ้ากลับมารับรู้ถึงตัวตนอีกแปลว่าคุณเสียสมาธิจิตลมหายใจไปแล้ว นี่คือนั่งอยู่ดีๆก็มีคนมาแต่หน้าทำให้ถอยหลังกลับมารับรู้กายอีกครั้งต้องเริ่มตั้งจิตใหม่ต่างหาก นายได้อ่านหนังสือศึกษาก่อนแล้วนะจะได้รับรู้ว่าการปฏิบัติสมาธิสมถกรรมฐานเป็นอย่างไร วิปัสสนากรรมฐานนั้นเป็นอย่างไรต่างกันหรือทำไมต้องทำสมถะควบคู่วิปัสสนากันไป ทั้งหมดที่อธิบายเรื่องสมาธิคือสิ่งที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ ทุกคนถ้าได้นั่งสมาธิบ่อยๆจะสามารถค้นพบได้ด้วยตัวเอง แต่บางครั้งก็อาจจะหลงทางคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษได้ ดังนั้นต้องมีครูบาอาจารย์ที่ท่านผ่านการฝึกมาจนรู้แจ้งแล้ว คอยให้คำแนะนำตามคำสอนของศาสนา ก็ค้นพบทางนี้และมาถ่ายทอดสอนต่อให้รู้จัก และเดินตามทางสายกลางทางที่จะหลุดพ้นจนถึงนิพพานนี้ได้